เดี๋ยวทยอยเข้ามาเสร็จแล้วนะครับเห็นหมายเลข96อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยลายล้อมไปครับสำหรับหมายเลข96หมิงห้าวหูครับ จากจีนนะฮะเซนวันออนไลน์หนองว่าบุรีรัมย์นะครับสำหรับหมิงห้าวหู นะฮะตอนนี้ ชื่อเสี่ยวหุ้ยนะครับเสี่ยวหุ้ย แล้วก็118นะครับ คันนี้นะครับ ธราเทพกีทีประกูลนะน้องเตตัสจากชลบุรีนะพ่อเต๋านี่เฝ้าตลอดนะครับ108พรธระดนัยพวงบุญชูเจ้าสำราญครับน้องข้าวกล้อง และ114ครับ เศรษฐพัฒน์สมนาครับน้องใต้ฝุ่นจากพีทีบ้านลูกโป่งพิลลี่อภิยาเชียงแสนทีมครับ สำหรับน้องใต้ฝุ่นตรงนี้นะครับแล้วก็หมายเลข19ครับกิติกวินโตครีจากชลบุรีโดดเดี่ยวไม่เดียวดายแต่มาคนเดียว น้องกัปตันนะครับ แล้วก็ตอง8นะครับคันนี้ เดี๋ยวนักแข่งมานั่งก่อนนะ ธีรโรจน์ครับหมายเลข24ธีรโรจน์สังมณีพีทีบ้านลูกโป่งพีลลี่อภิราเชียงแสนทีมเชียงรายนะครับและหมายเลข19ครับกิติกวินโตคีรี ตอง8นะครับ ภาคินตรึกหากิจเจ้าสำราญทีมระยองนะครับ ศิรโรจน์อยู่ตรงนั้นแล้วก็หมายเลข31ครับชานนท์รื่นรวยพีทีลูบิแคนเบสซับลิเมชั่นป้าจีขนุนหวาน สงสัยเหลือเกินครับป้าจีขนุนหวานเนี่ย สงสัยว่าสทอาร์เนี่ยเบสซับลิเมชั่นกิติพงศ์กาเมนสนับสนุนไปทุกสนามเลยนะ74ครับ สุทธิพงษ์ชอบชื่นจันทบุรี ตอง5มาแล้วครับตัวเต็งครับธนวัฒน์มีผิวครับ ทูลสวิตมวกเหล็กทีมครับน้องโอ๊ต55คุยแบบโหน่งตกก่อนสร้างแซมคันจันบุญส่งคอนกีเดมิสึทูลสวิตทีมครับ22ครับโชคุณบ้านค่ายครับรัชนนท์วิเวกแววเดมิสึสรศักดิ์ช่างอ้นตีดน้ำแข็งวัฒนะ MX ระยองและ77ครับขอเสียงหน่อย ชนกรบุญส่งครับเทียทีมระยอง มีการสแตนเป็นของตัวเองด้วยและ4โมงครับชินุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งครับสระบุรี หมายเลข10ครับชาญเดชจิตจริงจังหวัดชลบุรีขอเสียงแม่หน่อยพ่อบอมไม่อยากคุยแล้วเบื่อ ไปทุกที่จริงๆฮะบอมตาลิบันการช่าง หม้อน้ำเดือดยังวิ่งเลย คะแนนนำสะสมอยู่นะ84คะแนนคือโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ ชนกรบุญส่ง71คะแนนครับ ชิษณุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็ง69คะแนนหมายเลข19คันนี้ครับกิติวินโตคีรีนะฮะนี่ครับตามนี้เลยนะแล้วก็กิษราวาราลาชนะครับมี69คะแนนวันนี้ลาป่วยฮะ สุทธิพงษ์ชอบชื่นนะ74ตอง5กับน้องโอ๊ตนะ นักบิดเหรียญทองสระบุรีกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ไม่ธรรมดา โชคุณบ้านค่าย หลานชายของ อ้นทับมาครับ กลายเป็นหลานลุงตู่ทั้งนั้น อยู่ดีๆก็มาผูก พี่ผูกน้องกัน เป็นหลานอ้นก็เหมือนหลานลุงตู่แหละ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้จะเห็นหมายเลข32 7 ขวบก็ลง9 ขวบก็ลง6 5ก็ลง บุญธรเพชรแหลมน้ำตัวใหญ่ครับขี่65สบายมากเลยฮะ7 ขวบ498ธนกิจนุบำรุงเจซีเบลสเอ็กมิล่ามารีน แหมบรรยากาศ มันได้จริงๆแล้วบีบอยระยองฮะบนอัฒจันทร์นี่ ดื่มชาเย็นไหมฮะชาเย็นชานมไข่มุก ท่านผู้ชมนี่ มีราม77ด้วยเวอร์เทคฮะกล่องไฟ นะครับ ซุปเปอร์ฟาส นะ นี่คือท่านผู้ชมครับกล้องของเราจับอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับนี่คือในส่วนของโมโตเรกในพื้นที่ นะฮะผู้สนับสนุนในพื้นที่ และนี่คือท่านผู้ชมที่อยู่รายรอบสนามครับ TR Installation นะครับอิเดมิสึ จะเห็นทีมดีแซด อยู่ด้านหลังนะครับ บอกมือให้กล้องหน่อยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ คนข้างหลังไม่ค่อยน่ารักเลยนะผู้ชายอ่ะ คนข้างหน้าน่ารัก แล้วก็เป็นความสุขของท่านผู้ชมโอ้เจอโค้ชกอล์ฟอีกด้วยโค้ชกอล์ฟครับ โบกมือให้กล้องหน่อยครับโค้ชกอล์ฟเขาอยากรู้จักคนไหนฮะ หอยยี่ผู้ฮะหอยยี่ผู้ นี่แหละสวัสดีครับสวัสดีครับ ดันขึ้นมาหลายคนนะหัวแถวสำหรับโค้ชกอล์ฟ จากรักษาสกุลนะจากสนามรักษาสกุล อยุธยานะ เอาละครับ เริ่มใส่แว่นกันแล้วนะครับตอนนี้ แต่ป้ายยังไม่มานะ กำลังตกลงกันอยู่นะว่า ตอนนี้จะเอายังไงฮะ เอาละครับเริ่มเชิญพี่เลี้ยงนะครับเข้าประจำจุดแล้วนะครับตอนนี้รถเยอะที่สุดมีใครสตาร์ทด้านหลังไหม ไม่มีนะ ไม่มีนะครับ มีไหมครับมีเบอร์อะไรฮะ เบอร์ 4หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ เบอร์ 4อยู่หน้านะประภาวิทย์เกิดสิริ258โอ้โหน่าสงสาร258แล้วฮะ บวรทัศน์เกตเมฆครับ มีติ่งอยู่คันเดียวฮะ แต่ฝั่งไหนฝั่งไหน อ๋ออยู่ฝั่งขวาบวรทัศน์ เหงาไหมลูกอยู่ด้านหลังบอมตาลีบันอย่าบังน้องดิบอม ระวังน้องออกรถชนนะ <laughs> ใครคน ไหนปลาเก๋าอยู่ตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย กล้องไม่จับเลยอ่ะ ใจร้ายอ่ะภูมิปีพัฒน์ใจร้าย อ๋ออยู่โน่นกล้องอยู่โน่นจับนี่หมายเลข 4ด้านหลังนะครับ เป็นน้องชาย ของปีนัทเกิดสิริ น้องชายหรือหลานวะ เอาเป็นน้องชายแล้วกัน ไล่กันมานี่ครับปีนัทไม่ใช่หมายเลข 4นะประภาวิทย์เกิดสิริปะเก๋าฮะมีเก๋ามีกั๊ก มีกล้อง สู้สุรพลบุญเลิศไม่ได้นะ เต็ง เต็งตง ตง <laughs> เยอะมากอ้าว13ครับ ภูมิพัฒน์ชื่นช่อไตตันเอกนายงกำลังบีบนะฮะ เอาละครับ อยู่แถวหน้าวันนี้อยู่แถวหน้าสำหรับน้องเก๋าครับอ้าวเดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันพร้อมๆกันครับผมขออนุญาตไม่ใช้เสียงตะโกนคู่กับเสียงเครื่องยนต์นะครับ รถเยอะที่สุด เต็มเกตนะครับ20 คันครับจาก24หายไป3เป็นที่นิยมเป็นอย่างสูงครับ65 ซีซีทุกคนจะหนี50มา65ออกไปแล้วครับ เรามาดูครับรู้สึกจะเป็น108พรชนะไหนครับ นี่เลยนะครับ108ชัวร์ชัวร์ ชัวร์สุดครับ พรชนะไหนพวงบุญชูครับเข้ากล้องตามด้วย77ครับต้นกล้าชนกรบุญส่งเอาละมีลุ้นครับแบบนี้ มีลุ้นแน่นอนครับ เอาละครับตอนนี้ รู้สึกจะเป็นโอ๊ตธนวัฒน์นะครับมาที่3นี่ก็ตามหลังมาเลยฮะเป็นกลุ่มเป็นก้อนชุดใหญ่ครับโอ้ยปลาเก๋า ออกหลังสุดเลยตายแล้ว โอ้แล้วบอกคุยอยู่แถวหน้า โอ้สมราคาคุยจริงๆปลาเก๋าเพิ่งออกไป เราก็มัวแต่ดูโค้งแรก ไม่รู้ว่าหลานเนี่ยอยู่หลังสุดเลย เอาละครับต้นกล้าชนกรนะครับ มา ต้นกล้าชนกรอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับตอนนี้โดนขึ้นไปแล้วนะครับโอ๊ตธนวัฒน์มีผิว พรชนะไหนครับตามมาด้วยโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวต้นกล้าชนกรครับ3คันครับ1 2 3เอาละครับโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ ไล่จี้ติดเข้ามาแล้วนะครับในจอของเราจะเห็นว่า เขากล้องพรชนะไหนภูมิบุญชูนี่ ต้นกล้าไล่จี้ติดนะจิกตลอดหลังจากหลุดที่2มาที่3ยังเจ็บอยู่นะ เอาเว้ยโอ้โห เกือบชนกันครับต้นกล้าขึ้นมาที่2แล้ว นี่ขนาดยังเจ็บเอวอยู่นะสำหรับต้นกล้าชนกรที่1เป็นโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ เอาละอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้พรชนะในหลุดไปที่3แล้วครับตอนนี้ ที่2เป็นต้นกล้าชนกรครับ มองเห็น77นะชนกรบุญส่งน้องต้นกล้า สนามชนกรลานนี่ใช้เป็นที่ฝึกซ้อมเลยนะครับ ไล่เข้ามาทีเดียวนะสำหรับต้นกล้าชนกรนะครับ ไล่มานะโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ ขึ้นมานำแล้วก็บิดพยายามหนีอย่างเดียวนะครับสำหรับโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวอะต้นกล้าชนกรไม่ยอมนะครับ โอ๊ตธนวัฒน์มีผิว ยาวมาเลยเดียวครับ จากทีมคุยแบบหนองถกกรสร้างแซมกันยอดบุญส่งคอนกรีตเรมิสึทูนสวิตทีมครับ TR Insulation สำหรับน้องต้นกล้า77ครับชนกรบุญส่งในจองเราครับและพรชลดนัยพวงบุญชูนะครับเจ้าสำราญทีมจากจันทบุรี1 2 3นะครับ ตอนนี้ผมรายงานเพียง3คันก่อนนะครับกลุ่มหลังเดี๋ยวจะเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับผมจะรายงานนะครับ4 5 6 7ตำแหน่งที่4นะครับ รัชนนท์วิวแววนะครับที่5ชิดสนุพงศ์หมายเลข46นะครับ เป็นตำแหน่งที่5และที่6นะครับ ยังไม่ชัวร์ นำยาวมาเลยครับ โอสถานพี่ผิวครับตามด้วย77คันนี้ครับตำแหน่งที่2และที่3ครับพรชลดนัยพวงบุญชู108ที่4รัชนนท์วิเวกแวว ที่52ที่546ครับชิษณุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งครับนอกรอบ258ไปแล้วบวรทัศน์เกตเมฆ แล้วก็เตตัสครับ ไล่มานะครับ ตามลำดับครับยาวมาครับตอง8ยังอยู่นะตอนนี้ยังอยู่ครับตองมาครับมาตอง5นะครับตอนนี้ เอาแล้วครับ หมายเลขตอง5ไล่นอกรอบครับ17ก็เริ่มไล่นอกรอบครับ ตอง5โอ้ธนมีผิวหันมองครับ ยังไม่มั่นใจฮะ ยังไม่คลายฮะ ยังมีความระแวงอยู่นะครับต้องหันมองว่าระยะห่างแค่ไหนสำหรับต้นกล้าชนกรที่ยังไล่มาอยู่ในขณะนี้ นำที่1มานะครับต้นกล้าที่2รถนอกรอบเพียบนะ แล้วก็ตำแหน่งที่3นะครับกล้องพัชรนัยเขากล้องนะ108ที่4รัชนนท์เรียกแวว22ที่546ชิษณุพงศ์ครับ เอาแล้วครับที่ติดมาแล้วโอ้โหรถนอกรอบเพียบ หลบไหวไหมครับหลบไหวไหม หลบไหวไหมเข้าในครับ โอ้โหแต่วัดมีผิว เข้าในเอาแล้วครับหลบเอาครับ ไล่มานะครับน้องต้นกล้ากันไล่ทันครับตีวงนอกออกมาไม่ติดรถครับไม่มีติดรถเอามีติดหน่อยนึงแล้วครับ น้องต้นกล้ามีติดอยู่1คันครับ ต้นกล้าชนกรติด1คันครับธงน้ำเงินนี่พรึบพรึบทั้งสนามพรึบ โอ้โหตองห้าครับ ไปได้ดีจริงๆครับหลบซ้ายหลบขวาหลบขวาหลบซ้าย โอธวัฒน์มีผิวนะเห็นต้นกล้ามาแล้วครับ ห่างพอควรครับ ในตำแหน่งที่สอง ที่สามนี่ไปไหนครับ ที่สามมาครับ108พรชลดนัยช่วงห่างเหมือนกันครับ ที่สี่ชิดสุรพงศ์ครับ ที่ห้ารัชนนท์เวกแวว ตามมาเห็นลำดับมาเลยนะครับต้นกล้าชนกรยังอยู่ที่สอง ในภาพที่เห็นนะครับ แล้วก็เตตัสครับ118 678นี่จะเช็คลำบากนิดนึงครับท่านผู้ชมตอนนี้ที่เห็นในจอแน่นอนที่สุดครับสำหรับต้นกล้าชนกรและที่หนึ่งด้านซ้ายแล้วก็อยู่อีกมุมของ ภาพในจอแล้วก็เห็นขึ้นมากล้องจับเลยนะครับที่หนึ่งครับสำหรับโอธนวัฒน์มีผิวครับโอ้โหแล้วแซงแบบ ไม่มีติดไม่มีขัดเลยนะต้นกล้านี่ระวังตลอดนะไม่ได้บอกว่าระแวงนะ ต้องระวังไม่ให้เกี่ยวเพื่อนนะครับ รถเยอะจริงๆนะครับยังคงเป็นผู้นำครับ สำหรับโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ และที่สองครับติดคันนั้นติดคันนี้ครับกองเชียร์เพียบ กองเชียร์ขอเสียงหน่อย โอ้โหใช้ได้ใช้ได้สงสัยทีมงาน Insulation TR Insulation มาหมดเลย กองเชียร์เพียบครับมีการ stand ของต้นกล้าด้วยสำหรับหมายเลข77โอธนวัฒน์มีผิวนี่นำโด่งฮะ สมศักดิ์ศรีนักขี่เหรียญทอง กีฬาเยาวชนแห่งชาติจากราชบุรีฮะ คว้าแชมป์มาได้ครับเป็นเด็กสระบุรีสำหรับโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ เอ้าโอ้โห96ฮะหมิงเง่าโอ้เกือบทำเอาน้องต้นกล้าสะดุด แต่ก็หลุดรอดมาได้ครับ มาดีครับมาดี ยังถือว่าพลิกพลิ้วพลิกพลิ้ว ไปได้เร็วครับไปได้เร็วต้นกล้าชนกร โอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับผ่านเดิน finish ขึ้นมาแล้วตามมาด้วยต้นกล้าครับกำลังผ่านเดิน finish มา ในตำแหน่งที่สองครับ เข้าข้องพรชนะดนัย108ยังไม่โผล่ finish ขึ้นมาเดี๋ยวผมรายงานนะครับถ้าโผล่ขึ้นมานะครับที่สาม มาแล้วครับที่สามผ่าน finish ขึ้นมา ห่างพอสมควรครับเอาละครับนอกรอบหมายเลข24นะครับ ธีรโรจน์สังมณีนะครับ พิธีบ้านลูกโป่ง เป็นกลุ่มหลังอีกชุดใหญ่เลยนะครับ ตองห้าโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ มาเผลอๆนี่ยาวเลยนะตอนนี้สำหรับหมายเลขตองห้า ดูจากในจอเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะครับในช่วงเวลาของการเข้าโค้งการแซงนี่ใกล้เคียงกับน้องต้นกล้านะครับแต่จะทำได้ดีกว่านิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งต้องยอมรับ เข้าเส้นมาเรียบร้อยครับโอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ คว้าชัยไปแล้วเรียบร้อย ตำแหน่งที่สองครับต้นกล้าชนกรบุญส่งครับ เข้าเส้นมาเรียบร้อยเช่นเดียวกันครับ และที่สามรอแป๊บ108พรชระดนัยเข้ากล้อง ยัง มาแล้วครับพรชระดนัยพวงบุญชู เข้ามาแล้วครับ ในตำแหน่งที่สาม นอกนั้นก็ไหลเข้ามาครับที่สี่รัชนนท์วิเวกแววครับ หลานตาอ้นทับมา และที่ห้า ถ้าไม่ผิดครับชิษณุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งครับ ขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้าครับ ผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอีเดมิสึบริสโตนพรีลลี่ยางรถจักรยานยนต์ไออาร์ซีโซ่รถจักรยานยนต์ดีดีเครื่องดื่มสิงห์โชคอัพกัตซี่ไทยเม็กจีพีทีเซป ไม้วินโนเวชั่น ขอบคุณครับการกีฬาประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สมาคมและสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์ประเทศไทย TR Insulation สนาม Chonnakorn lands บีบอยระยอง MTS โมโตเรก ขอบคุณครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงของพิธีมอบรางวัลครู่เดียวครับ ต้อนรับกลับมาที่ภูตาหลวงสัตหีบชลบุรีกันอีกครั้งหนึ่งครับที่สนาม Chonnakorn lands นะครับกับการแข่งขันที่โอ้โหจะบอกว่าสนุกแล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นจริงๆนะครับโอ้โหรถเยอะแล้วสร้างความประทับใจต้องบอกว่ารถปริมาณ และปริมาณที่ขี่นะฮะเป็นเด็กที่พัฒนากำลังพัฒนาทีเดียวนะครับนักเรียนที่สนใจในเรื่องของ FMSC Kid Course Academy MX นะครับต้องไม่พลาดเลยนะจุดนี้นะครับถ้าเรียนเข้ามานี่ต้องบอกว่าน้องๆตรงนี้นะครับผ่านการเรียน Academy นะของ FMSCT ทุกคนเลยนะครับที่เห็นอยู่ณตรงนี้นะครับและในที่สุดนะครับเราก็ได้เห็นหน้าตาของเยาวชนของเรายุวชนนะต้องบอกว่ายุวชน ก็ไม่แปลกเนาะน้องต้นกล้าต้องยอมรับเขาว่าเขาเป็นนักกีฬาเหรียญทองนะเราเหรียญอะไรลูก
เหรียญเงินครับ
เหรียญเงินนั่นเหรียญทองให้เขาไปสระบุรีเนาะไม่เป็นไรมันพัฒนากันได้นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับได้รับเกียรติจากคุณสาวิตรีโมกขศักดิ์ครับผู้บริหารในส่วนของ TR Insulation นะครับที่จะให้เกียรติมอบรางวัลณตรงนี้กับนักแข่งก่อนนะครับ ตำแหน่งที่ 5 นะครับ ชิดสนุพงษ์เอี่ยมเพชรเพ็งสระบุรีแต่จริงๆคือลพบุรีครับ เงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ600 บาทค่าขนมครับพร้อมโล่รางวัลนะครับตำแหน่งที่ 4 นะครับรัชนนท์วิเวกแววครับ สำหรับหมายเลข 22 ครับ เดมิศึกสรศักดิ์ช่างอ้นตีน้ำแข็งวัฒนะ MX Team นะครับ ตำแหน่งที่ 3 นะครับพรจรัตน์ในพวงบุญชูเจ้าสำราญ จันทบุรีครับ ทีมเจ้าสำราญครับเงินรางวัลกองทุน800 บาทนะครับ คนนี้ไม่เคอะไม่เขินที่จะมอบฮะมอบทั้งค่าเทอมการเรียนทั้งรถแข่งราคา 400,000 ก็มอบมาแล้ว ถ้าจะมอบค่าขนมสัก900 บาทจากกองทุนต้นกล้าชนกรบุญส่งครับ โอ้โหคุณแม่มอบให้เองเลยนะครับ เจ๊ขวัญนะครับมอบให้เองนะครับเงินรางวัลกองทุนก็ค่าขนม900 บาทพอ ค่าเราเรียนเป็นล้าน <laughs> และ เจ้าของ winner podium ครับเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติสำหรับ โอ๊ตธนวัฒน์มีผิวครับ คุยแบบหนองทกก่อสร้างแซมกันยอนบุญส่งคอนกรีตอิเดมิสึทุนเซอร์วิสทีมนะครับอิเดมิสึมอบให้ด้วยนะครับ ตรงกลางเลยดีกว่าเจ๊ขวัญดีกว่าไหมฮะ เอายืนข้างน้องต้นกล้าก็ได้ไม่ว่ากันเอาคุณยายสักคนไหมฮะ <laughs> ไม่ และนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจนะครับแม้แต่คุณแม่เองก็บอกว่าขอยืนข้างลูกชาย ที่รักคนนี้เลยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจด้วยครับเป็นกำลังใจทุกคนเลยนะยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปพบบรรยากาศนะครับในสนามกันคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับ